สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MarkBreaker เกมเมอร์กับเกม Seven Knights 2 นะครับ ในช่วงของการพรีวิวตัวละครอัปเดตใหม่ที่เตรียมจะเข้าเซิร์ฟ Global ในเร็วๆนี้ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตกใจพอสมควรครับ เพราะว่าการมาของยูรินั้นน่าจะอีกนานพอสมควร แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยทางเพจ Official นะครับก็มีการบอกใบ้มา ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นยูริตัวนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่รีรอช้านะครับ รีบหยิบตัวนี้เนี่ยมาพรีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนเลย ซึ่งสำหรับยูรินั้นนะครับจะมีความสามารถโดดเด่นอะไรบ้างเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้านจูปิโกช็อปรับเติมเกม Seven Knights 2 ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง สนใจแพ็คไหนสามารถติดต่อแอดมินเพื่อให้กดแพ็คที่ต้องการให้ได้เลย สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าใช้บริการได้ทั้ง 2 ช่องทาง ทั้ง Facebook Fanpage จูปิโกช็อปและ Official Line @jupigo นะครับ สำหรับยูรินั้นเป็นตัวละครในระดับกรอบแดงบวกประเภทโจมตีพิสัยไกลครับ มีความโดดเด่นมากๆนะครับในเรื่องของการเอาไปใช้งานในอารีนาเรียกได้ว่าถูกสร้างมาเพื่อใช้งานด้านนี้โดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ครับ ที่โดดเด่นมากๆเนี่ยก็คือความสามารถในการปั่นป่วนนะครับและการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนั่นเองครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับยูริให้มากยิ่งขึ้นโดยการมาดูในส่วนของ Ultimate Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Ultimate Skill นี้แล้วนะครับยูริเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะอีกด้วย โดยศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากสกิลนี้ทั้งหมดนะครับก็มีโอกาสที่จะติดสถานะหลงเสน่ห์นะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆด้วยกัน ซึ่งศัตรูที่ติดสถานะนี้นะครับก็จะทำการหันไปโจมตีศัตรูที่อยู่ในทีมเดียวกันนั่นเองครับ มาต่อกันที่ Active Skill แรกของยูริกันบ้างนะครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้ว ยูริเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับ โดยยิ่งมีศัตรูอยู่ในระยะการโจมตีมากเท่าไหร่เนี่ย ความเสียหายก็จะยิ่งลดลงมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เพราะว่าจะทำการแชร์ damage นั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันนะครับ หากมีศัตรูอยู่ในระยะการโจมตีน้อยมากเท่าไหร่นะครับ ความเสียหายเนี่ยก็จะยิ่งรุนแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับ Active Skill ต่อมาครับ หลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้ว ยูริเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับ นอกจากนี้นะครับศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากสกิลนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกลดพลังป้องกันลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยครับ สำหรับ Active Skill ที่ 3 นะครับ หลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้ว ยูริเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยวครับ โดยศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากสกิลนี้เนี่ยจะติดสถานะหลงเสน่ห์แน่นอน 100% ในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ และสำหรับสกิลสุดท้ายนะครับเป็น Passive Skill ที่มีความสามารถในการที่จะฟื้นคืนชีพให้กับยูริเป็นจำนวน 1 ครั้งด้วยกันครับ โดยหลังจากที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนะครับยูริเนี่ยก็จะมีพลังชีวิตและเกจ Ultimate Skill นะครับ โดยจะมากจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของสกิลด้วย นอกจากนี้นะครับยูริเนี่ยก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อีกทั้งนะครับ cooldown ของ Active Skill ทั้งหมดเนี่ยยังถูกรีเซ็ตให้สามารถใช้งานใหม่ได้เลยทันทีที่ทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกด้วยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของยูริไปกันแล้วนะครับ เรามาดูภาพรวมกันครับ โดยสำหรับยูรินั้นถูกออกแบบมาให้ใช้งานใน arena เนี่ยโดยสมบูรณ์เลยครับ โดยความสามารถในการที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยหลงเสน่ห์นะครับ ซึ่งหากศัตรูติดสถานะนี้เมื่อไหร่ ก็จะเข้าโจมตีศัตรูด้วยกันทันทีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไม่ได้นานมากนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับยูริเนี่ยก็ยังมีความสามารถอีกหลายอย่างครับที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดเกราะของศัตรูลงนะครับทำให้ทีมของเราเนี่ยสามารถที่จะทำ damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นศัตรูได้รับความเสียหายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ แต่ที่ดูจะเป็นไฮไลท์สำคัญของยูริเลยนะครับก็คือความสามารถในการตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ครับ โดยหลังจากที่ทำการฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยยูริเนี่ยจะมีพลังชีวิตและเกจ ultimate เนี่ยมากตามเลเวลนะครับ แถมยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายเนี่ยได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น Active Skill เนี่ยก็ยังถูกรีเซ็ตอีกด้วยนะครับ โจมตีได้ใหม่อีก1 combo เลยทีเดียว เรียกได้ว่าเมื่อฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะพอทำอะไรได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวละครับ แต่มีข้อดีเนี่ยก็ต้องมีข้อเสียครับ อย่างแรกเลยก็คือยูริเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นปั่นป่วนศัตรูนะครับ ดังนั้นในส่วนของการทำ damage เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รุนแรงมาก แต่ถึงจะบอกอย่างนั้นนะครับก็ไม่ได้เบาจนใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ยังถือว่าทำ damage ได้ดีอยู่ เรื่องต่อมานะครับคือถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่เน้นใช้งานใน arena นะครับ แต่กลับไม่มีความสามารถในการลบ buff จึงค่อนข้างที่จะน่าเสียดายพอสมควรเลย ถ้ามีเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ สุดท้ายก็คือถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในการตายเกิดนะครับ แต่พอไม่มีความสามารถในการอมตะ หรือว่า skill เอาตัวรอดนะครับ เมื่อถูกล้วงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะหายไปได้ง่าย ๆ เมื่อเอาไปใช้งานใน arena ซึ่งหากเทียบกับตัวละครประเภทโจมตีพิสัยไกลที่เน้นใช้งานใน arena ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคลร์หรือแม้กระทั่งจูจูนะครับที่จะเข้าเซิร์ฟ global ในเร็วๆนี้เหมือนกันเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความสามารถในการเอาตัวรอดจากตัวละครที่เข้ามาล้วงด้วยกันทั้งสิ้นครับ เอาละครับทีนี้เนี่ยเราจะลองเอายูรินะครับมาเปรียบเทียบกับตัวละครประเภทโจมตีพิสัยไกลที่เน้นใช้งานในอารีนาเหมือนกันอย่างแคลร์ดูบ้างครับโดยในส่วนของความสามารถที่เหมือนกันนะครับก็คือความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแต่ในส่วนของการปั่นป่วนศัตรูนะครับทั้งสองตัวละครเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปครับโดยแคลร์นั้นก็จะมีความสามารถในการที่จะทำให้ศัตรูนั้นหมดสตินะครับสามารถที่จะผลักสามารถที่จะรวบแล้วก็ตรึงศัตรูให้อยู่กับที่ได้นะครับส่วนยูริเนี่ยก็จะมีแค่ความสามารถในการที่จะทำให้ศัตรูหลงเสน่ห์นอกจากนี้นะครับที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือความสามารถในการลบ buff นะครับแคลร์เนี่ยจะมีความสามารถในส่วนของตรงนี้นะครับแต่ว่ายูริเนี่ยจะไม่มีครับสุดท้ายนะครับก็คือความสามารถในการโจมตีแบบไม่สนเกราะนะครับแล้วก็สามารถที่จะลดเกราะของศัตรูลงทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากตัวละครในทีมของเราเนี่ยได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองอันนี้เนี่ยยูริมีนะครับแต่ว่าแคลร์เนี่ยก็จะไม่มีสรุปให้เลยนะครับถ้าในเรื่องของการปั่นป่วนนะครับการลบ buff ต่างๆเนี่ยแคลร์ก็จะยังคงได้เปรียบกว่าอยู่นะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของการทำ damage นะครับที่แรงกว่าแคลร์ขึ้นมาหน่อย skill ปั่นป่วนที่อาจจะไม่เหมือนใครนะครับที่สำคัญก็คือไม่สามารถที่จะแก้ทางได้นะครับยูริเนี่ยก็จะดีกว่านั่นเองครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ต้องเอามาเปรียบเทียบกันเลยเนี่ยเพราะผมมีความรู้สึกว่าผู้เล่นส่วนใหญ่คงจะต้องรู้สึกสนใจส่วนเรื่องที่จะตามยูริมาเร็วแค่ไหนนั้นส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะไม่นานนะครับเพราะดูจากยูริที่เข้ามาเร็วขนาดนี้ลินเองเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเข้ามาเร็วด้วยเช่นเดียวกันครับโดยสำหรับในส่วนของลินนั้นนะครับผมบอกได้เลยครับว่าดีกว่ายูริเนี่ยในแทบจะทุกเรื่องเลยครับอันนี้เนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะเรียกได้ว่าจุดอ่อนหรือว่าข้อด้อยทุกอย่างที่ยูริมีเนี่ยจะถูกปิดด้วยลินทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างที่ดีกว่านะครับ damage จัดจ้านกว่ามี skill ลบ buff มาให้ถึง2 skill ด้วยกันนะครับสามารถที่จะปั่นป่วนศัตรูด้วยสถานะตาบอดรวบศัตรูก็ได้นะครับทุกการโจมตีเนี่ยยังการันตีการติด critical อีกด้วยเอาตัวรอดได้ดีด้วยการไม่ตกเป็นเป้าของทุกการโจมตีในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับรวมไปถึงการต้านทานการได้รับความเสียหายจาก skill AOE มี buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับและยังสามารถที่จะ reset cooldown skill ของตัวเองได้อีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีความ perfect เป็นอย่างมากเลยทีเดียวทำเอายูริที่เข้ามาก่อนเนี่ยแทบจะไม่น่าใช้กันเลยทีเดียวเลยครับเพราะว่าแทบจะไม่มีอะไรที่สามารถที่จะสู้ลินได้เลยสรุปให้เลยนะครับก็คือถ้าใครนะครับที่ชื่นชอบลินอยู่แล้วและสามารถที่จะรอได้นะครับผมว่าเก็บเงินไว้เปิดหาลินเนี่ยก็น่าจะดีกว่าแต่ถ้าใครนะครับอยากจะได้ยูรินะครับหรือว่าอยากจะเอายูริเนี่ยมายืนคู่กับลินเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าจากที่ลองใช้งานคู่กันดูก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเก่งกันพอสมควรเลยทีเดียวละครับ ดังนั้นแล้วนะครับการมาของยูริในเซิร์ฟ Global เนี่ยก็อาจจะมีบทบาทใน arena แค่ช่วงแรกๆเท่านั้นครับ อย่างตอนเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยยูริเนี่ยก็จะขึ้น meta ได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครในระดับกรอบแดงบวก ที่มีอายุอยู่ใน meta เนี่ยสั้นที่สุดในบรรดาตัวละครกรอบแดงบวกทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ หากใครนะครับมีงบค่อนข้างที่จะจำกัดเนี่ยผมแนะนำให้ข้ามได้เลยนะครับ แต่ใครที่มีงบเยอะหน่อยจะเปิดมาลง arena ก่อนเพราะว่ารอลินไม่ไหวเนี่ยอันนี้ก็ไม่ว่ากันครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Seven Knights 2 ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ผม MarkBreaker เกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ